โอ้กับ
ยังไม่ได้ฟาร์มตั้งแต่นะพี่อ่ะมึงจะฟาร์มเหรอฟาร์มที่ฟังโก้เบรกแต่
อืมเอานี้ดีกว่าเฮียน่าจะหมด
เจอบังอ่านอ่านแอปลำดับเขียวแล้วจะโหด
เอาดับเขียวมันป้างจริงโหดหล่อนแหละหล่อนแหละ
โหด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 
มันโหดไม่หล่อน
โหดโหดนั่นนั่นเอาเอาดับเขียวโหดไปเนี่ยที่เขามีแจ้งกูจะบอกดับเขียวกูจะออกเป็นเนื้อก็แจ้งมากัน
เรื่องของมึงไม่เสียอย่างกันเรื่องของ
เรื่องของกู
ไปนึงกินจุ่มก่อนเนี่ยอืมกลัวแพ้ว่ะจริง
เป็นนี่ เป็นนี่คารีแล้วก็ลิงเจอกูรถสามตัว
นาตาเลียคาลีนาตาเลียเป็นเนคาลีนานาลี
คาคารีกับอันลิงต้องเจอกูรถแม่งเลย
ช้า
โอ้มันไม่จะไปตามคนนั้นเอาเอาโนกูเอาโนกูเป็นอย่างเอาโนโนเอาเอา
เอาอันนี้เรียนอีกพีเลยมีอันนี้เรียนเงินได้มิด
อ่าดู ดู ได้
อันนี้เรียนเงินได้
สบายอยู่กระปุกมหนึ่งเยสอยู่กระปุกมหนึ่ง
ได้
เอามิดอันนี้เรียนเงินเลย
โอ้นาตาเลีย
อ๋อนี่เล่นเงินอันนี้ก็เล่นกูบ่น่ะอ่าบ่แม่นบ่แม่นก็บ่แม่น
เอาเด็กโปกเอา
เจอหมูเป็น
ผมฮู้จักโลด
ดาไว้กันดีต้องตายรถ
ปงกระโปเหี้ย
หกร้อย
มันเคยเจอสนีอยู่อ่ะแม่กูมาด่าว่ะอ้าบับแดงกู เย้เย้เย้
เหี้ยสันดานล้วนๆเนี่ยเนี่ยมึงเบิ่งสันดานมันเนี่ยมึงเบิ่งมันมึงเบิ่งมันเบิ่งมัน มึงเบิ่งสันดานมันเนี่ยมึงเบิ่งสันดานมันเนี่ยมึงเบิ่งมัน เบิ่งมัน แม่ คุยหยังบ่ฮู้อะฟันนงฟันนีแม่มึงหน้าเหี้ย ฟันหน้าเหี้ย
ย้ายกูได้ กูได้ไปสี่กูตัดบับของรถเป็น เจอกูเดี๋ยว
สัตว์ฟันนี่มึงคุย โอ้โหหน้าตา โตเสือกอะนะหน้าตาเหี้ย ตายไว้ควายเด็กโป้ควาย
หลังเจ้าหลังเจ้าหลังควาย อ่า ได้ได้ มากูมาห้าร้อยเด้อมึง
ฟอสติดเตาเออเดี๋ยว
อ้าวอ้าวว้าบงนะว้าบง เบอร์สี่ เดี๋ยวว่าไปได้ กูเลยกูแม่ง เก่งมากเหี้ย มา
เคนน้อยจะโดนกูคาเลี้ยวอ่ะ
เชื่อป่าวว่าสนีมันได้บับแดง
ไป
เชื่อป่ะ
โอ้ยเชี่ยนาตาลีนา
เฮ้ย
นาตาลี
ฮีโร่อะ
คู่เองกู กูได้กูยืนหกเถอะ
ฮีโร่
อ๋อสันดานเนาะสันดานเนาะสันดานเนาะเอาเนี่ยเอาเก่งกี่ตอดมึงอะเฮ้ย เนี่ยเก่งกี่ กูยอมสันดานเลยแม่ง เด้เด้บับแดงเด้บับแดงฟนี
เชื่อเตากูบ่ได้โน้ตเตากูบ่ได้มันใช้ฟาร์มไปแล้ว
มันไม่ได้ใส่นะ เบิ่งไม่ได้ใส่มันนะไปได้หมอตู้ หมอตู้
กูอยู่ที่ป้อมไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่แม่งหรอกหน้าหี โอ้เนี่ยเนี่ยมึงเบิ่งสันดานมันเนี่ยมึงมันเนี่ยมึงเบิ่งมันมึงเบิ่งสันดานมันเนี่ยเนี่ย มึงหน้าหีดูเอาแม่งดูเม็ด แม่จะกระทืบหน้าแม่งมึงห่านี่
เดี๋ยวบอกให้
ตีชิบหายแม่ง
อ่าวับไปได้แล้ววับพร้อม
มีดมึงตาย
ตายยัง
หน้าหีชิบหายหน้าตะตวยนี่แม่ง เป็นคุยอย่างกูหน้าตาเลียนี่เป็นแม่งไอ้ห่า
เดี๋ยวให้ได้ดัก
ตีชิบหาย ฮับนี่กูดูคุยอย่างนี้ หน้าหีโปดแม่มันหน้าหีแม่
ไอ้กูบ่เข้ากับแบงค์หรอกวะกูเข้ากับแบงค์โง่ดอก กูเข้ากับแบงค์โง่ฆ่าดอก ควาย
เอาว้าไปเอาเอาว้าไปเอา เล่นเกมมึงอย่าให้หาแม่มันกันเด้อ
ไว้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 
ไอ้สัตว์จะแม่
ไว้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 
เชี่ย แม่มึงบังสันดานนาตาเลียเนี่ยมึงบังสันดานมัน
ไว้ ไว้ไว้ไว้
หน้ามาใช่ไหม มีระดับนี้
หน้ามาของเพลงอะไร มามามา โอ้เชี่ยแม่งจริงจริงหลุม
อ้าว ดาวยอดเนาะโอเค มิดมึงออกของแท่งเลยมิดมึงออกของแท่ง เชื่อกู กากพ่อกากแม่
ยกดอกแท่ง
กากพ่อกากแม่ ไม่รู้ไม่รู้กากกากควายโง่กาก
กากเลยเนาะ เยี่ยมกันนะ จอบตัดตา
พิมพ์ไม่รู้พิมพ์พิมพ์ได้มันยังพิมพ์ไม่เหมือนกัน
ป้องหัวคุย
ตายนั่นนะอ้าวอ้าวตายนั่นนะอ้าว
ตายแท้เหรอมึง
อ้าวตายนั่นนะอ้าว
เฮ้ยผมไม่รู้เหม็นหน้าชิบหายว่ะเฟนนงเฟนนีเมมัน
เป็นนี่นะเป็นนี่ให้เป็นนี่ เป็นนี่เป็นนี่
ปลูกมอหนึ่งเมมัน
โอ้ยน้องก็ไปเป็นนี่น้อง
ปลูกนางหัวโพหัวเม ปลูกนักหัวโพ
กูทำงาน
แต่สู้
ว้าวมัน
กากเหี้ย
งานตรง
แต่สู้ แต่สู้ที่ทวงเวลาให้บวกบอกว่า
ว้ายตายเมื่อปีเหี้ยควายงู จบป้อมมิงจบเลยดีกว่านะจริง
อ่าจบ กูขยับได้เนาะบักเขาผมขยับได้
เออว่ะบับม่วงบับม่วงบับม่วงครับบับม่วงขลับได้ว่ะบับม่วงขลับได้ว่ะ เอาเรื่องบับม่วงขลับได้ว่ะ มีเอาสแต็กเลยสแต็กเลย ไว้ไว้ไว้เอาไว้ไว้ไว้เอาควายนี่เอาควายนี่เอาตายเอา กูแลนโคตรจะไวเลย
มามามา
แลนโคตรจะท่าเลยกู
สปีดมา เอามึงเอาเอาเกิบเอาเกิบสปีดมา จะลองเอาไป เอาเอา เอา เอา
ไอ้ควายฟันนี่แม่งเก่งจะหนีมันมาเฮีย หนีมันมาไอ้สัตว์ หนีมันมาหนีมันมาเฮีย หนีมันมาเฮีย มีปัญหา
เป็นนี้ฮะเป็นนี้กูให้บัฟมึงออก กูให้บัฟมึงออก
มีปัญหาเนี่ย
ให้บัฟมึงออก
โหเดชมึงเชื่อมึงไหวอ่ะ เดชมึงตายเดชตายเลยว้ายเหี้ยกระจอกควาย ตาย
วายจอก
ควายกระจอกควาย
จอกจอก เอาโง่หลายโง่
ไม่
เอาโง่เนี่ยมาตายว่าบินมาตายโง่
ไม่ควาย ตายงูแล้วมึง กระจงกระจอกแม่งไม่ดู น่าเหี้ยเลย ไอ้สัตว์แม่น่าหีไม่รู้น่าหีไม่รู้น่าหี
อ้าวอ้าว
ไอ้สัตว์น่ะเนี่ยเนี่ยมึงเก่งกระลุมเนี่ยเนี่ยมึงสันดานมา
มันกระดานกินไปนี่อ่ะ
แม่ แต่มึงสันดานมึงสันดานเนี่ยมึงสันดาน เนี่ยมึงสันดานมันมึงสันดานมันมึงมิดเอาแม่งดูเหม็นขี้หน้าไม่ผ่าหรอ
กลับบ้านแล้วไม่ทันแล้ว
แม่งหน้าหีเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
มึงลิ้นดักปลาขนาดนั้นแม่มึงลิ้นเด้อแล้วก็เลียนี่มัน ลิ้นดักปลาขนาดนั้นแม่มึงลิ้นเด้อแม่งหมา ยิดเคไอ้เหี้ยเค โอ้มิดมึงตายนน ว้าไปก่อน
โอ้โห
ว้าไปก่อน ว้าไป สันดานรั่วนะจริงสันดานรั่วนะ โลกดิชิแอนไม่ได้เห็นเหี้ย ไว้ตายควายโง่จ่อ เนี่ยเนี่ยมึงสันดานนะเรือ มึงสันดาน มึงสันดานเนี่ยเนี่ยมึงสันดาน <laughs> แม่งรถน้องหมอภาพเลยอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเป็น
พวกมึงมาช่วยกูได้บ่
พอดีเป็นนี้ตายรถมาเลย
พอดีตายพอดีตายคารถแล้วต้องทำเป็นไปวงเข้าหมอ ทางคือทางเป็นเข้าหมอ
เนี่ยเนี่ยมึงเอาสนานมันเบิ่งมันเบิ่งมัน เนี่ยเบิ่งมัน
เอาเป็นนี้เว้ยสู้เอาเป็นนี้เว้ยสู้เอา
เอาฟันนี่ตายโง่วะควาย
ออกว่าอันเกาะนี้เด้อ ออกเกาะนี้เด้อ
ตาย เออตายโง่ไปหนึ่งใน
เนี่ยอีห่าอีห่านัดตัวเนี่ยไม่เอาแต่กูอีห่านั่น
อ้าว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  อ้าวอ้าวกูหลอกกูกูกูเข้าวงหรอกกูหลอกเข้าวง
ห่าตะตัวไม่เอาแต่กูเหี้ย กูยอมเลยอีห่านาตะตัวไม่เอาแต่กูไอสัตว์เนี่ย โคตรสัตว์นรก ไว้ตายควายตายควาย
มา
ตายควาย
น้องเห็นบัฟเป็นมีวะเห็นบัฟเป็นมีวะ
ผมเอ้ยเก่งกระลุมเหี้ยเก่งกระลุมเหี้ยกูยอมเลย ลุมเก่งเนาะ
เห็นบัฟเป็นมีวะ
เห็นด้วย
ทันละบอก น้องบอกว่ากูทันแล้ว แต่ว่าบอกตอนกูตายบ่ได้
แม่งเก่งตะลุมสัตว์กูยอมเลย
อ่ะเราเป็น อ่ะ
สันดานล้วนแม่ง หน้าหี
บอกเลย
มีด
แดง
เอาให้แล้วยะ เรียบร้อยแล้วเด็ดเรียบร้อยแล้วบ้ามึงหาเลยนี่
ไปเลย
ลงหลุมเหี้ยมึงเด็ดหน้าหี เด็ดเวลาฮีโร่แล้วมึงเอา
โอ้ยใส่มามา จะไว้กินเนี่ย ใส่มามา ใส่ลุงมามา ว่าตาย
ไหวปะเด็ด
ว่าตาย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ตายหมด เอออ่ะ
ไม่เยอะ
ปากกามีเลือดแต่บัฟแดงแล้วอ่า
เออ
แม่ง
บัดมึงทำบับเดียวกูเด็กมันตับตัดบับกูยังบ่ได้ว่าเนี่ย
ไอ้กูตายควาย
ตัดตัด
ใจเย็นใจเย็นพวกมึงจะมึงใจเย็นใจเย็น
ตัดบับเนาะไอ้เหี้ยแม่งด่า โอ้
แต่ตอนนั้นเครื่องมันเต็มแล้ว เหี้ย
โอ้เต็มเหมือนกันเนาะ
มึงเนี่ยเอาบัฟ
มึงบอกว่ากูคิดอันนึงกูจะให้มึง
วายวายควายงู ควาย
กูให้บัฟมึงเดือนแล้วกูให้บัฟมึงหลายเดือนแล้วขนาดกูขอมึงยังรักกู
ควาย ควาย สั่นนะดิสั่นนะดิ
โอ้ยคาริจะเต้น เฮ้ยกัดกัดบับ
ไอ้สัตว์
กัดบับเป็นนี่กันว่ามันเลย เข้ามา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 
โอ้แม่งหน้าหีเหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาเอา
ทางนี้ไหนมัน
เอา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 คาริเอาเอาคาริเอา โอ้ กูเอาแล้วกู เอาแล้ว
ไปตีคลิปเก็บสแต็กดีกว่านะมิดเอาจริงไปตีคลิปเก็บสแต็กกันนะ
มือกูสัตว์คิดมือกูเอ้า โอ้ตอนนี้น้องกูโหดใช่ปะ
บอบอนาตาเลียดักฆ่ากู นาตาเลียดักเอ่อเหี้ย
เออรอดกูเคยยับได้มึงกินนะ
ไม้ขวานงู
ก็ไปเอาตัวโนก็ไปตัวโน อันนั้นนะโนถ้ามึงได้กูแทงนะเอาอย่างตัว
ส่วนลายกูจะออกนี่นะ เนี่ยเนี่ยกดสะท้อน
ไม่ ตอบรับ
โอ้ยเหี้ยลิงโง่คุยนะมึงอะ โง่คุยชิบหาย
ก็เห็นเขาเบิ่งเมื่อกี้นะ โอ้โห เออ ทำที่ได้เลยบอกเพราะเราซื้อรถมาคูนี่เพิ่นเข้าโรงเรียนเลย
มันยังไม่ได้เข้าเรียน
เอาลิงตารถลิง
อะไรยังไม่ได้เข้าเรียน
เจอรถลิง
เฮ็ดเอาแม่นะเหม็นขี้หน้าไม่ฝ่ายนะลงลิงเหี้ยเอาแม่นะ ไว้นาตาเลียเดเดพิมพ์ไปดูนาตาเลียตายควายไปดูเดพิมพ์ไปดู
โอ้โหลิง
เอาว่าวะเด
เอารถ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 
โอเค แก
บักมองเป็นนี้
<laughs> เดมึงเห็นบับม่วงฟดีป่ะ นายคิดเหมือนกันไหม บี หนึ่ง จะก็คิดเหมือนกันแน่เลย บี สอง เออ สัตว์ ฮะ
มึงมันเกิด
เกมบักว่ะ ควายควายโง่แม่ น่าหิวมาก ควายควายโง่
เด็กมันก็คิดเลย ไปแล้วไปแล้วกูอยู่แล้ว
ควายตาย ใส่มานาโง่แม่ง
กูได้คิวแล้วกูไปแล้ว
ใส่เกตงูตายหมดไอ้เหี้ยแม่งควาย เอาแม่งดูนาตาเลียนะอ๋อเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ เอาแม่ง โอ้
โอ้มึงก็
โหนานา
ได้ได้อยู่แบบเนี้ย เนี้ย
นานาโตเสื้อเลยอ่ะ
ได้อยู่อ่ะ ยังบ่ได้ว่าวู้เนาะ
แม่ง เป็นคู่อย่างกูอะ
อ่าปีหนึ่งไงเห็นบักแดงไหมปีหนึ่ง
ถ้าก็เห็นเหมือนกันได้แหละบีสองเออ แต่อีนานะมันเสือกเหี้ย แน่กำลังไปดูไอ้ ไม่รู้ สนายไปหาอะไรกันแม่
โอ้โอ้
ดูดูบีหนึ่งเหี้ยไปดูบีหนึ่งไอสัตว์บีหนึ่งเหี้ยบีหนึ่งว้ายควายกู มาเข้าใจกูเลยโอ้โหเหี้ยเด้สวยเด้เด้สวยเด้ว้ายควายโง่โง่เหี้ยโง่ โง่ โง่ ควาย
เขาเถียงบอกเลย
แป๊บโอ้เป็นนี่
ไก่
เถียงบอก
เดียวกันโน่
ไก่เหี้ย
เป็นนี่กับนาตาเลียคือเงียบ
เออเงียบอ่ะโอ้โหเงียบหาเมียมึงอ่ะ เงียบหาพ่อมึงอ่ะ แม่ง ปากเก่งเนาะต้นเกมนี่เหี้ย แม่ง อยากโซฟีมือไอ้สัตว์
ปากเกมเริ่มเกมปากมา ปากเงียบเลยท้ายเกมเงียบปากเกมเริ่มเกมปาก
ต้นเกมต้นเกมเริ่มเกมปากเกมปากเกมเงียบกูหมาแม่งน่าเหี้ย โอ้มันเอากูแน่นอนเหี้ยมันเอากูแน่นอน เดี๋ยวไปนึงนะไปฮิวแล้วก่อน เชี่ยไอเดดกูแม่ง
อ้าวกูขาดตาย
ไอเดดกูแม่งอยู่กับสงครามอยู่เหี้ยไอเดดกูอยู่กับสงครามโลกอยู่
ตายแล้วสงครามหมดแล้ว
อ้าวแล้วกูจะไปใช้กูจะไปใช้เมื่อ
ไอ้นกแทบจะกลับบ้านเลยไอ้นก
รอบัฟให้จะ
โอ้ยนาตาเลียดูเหม็นขี้หน้าแม่งว่ะเหี้ย
เพราะว่า
เหม็นหน้าไม่ขี้หมา
เจ้า
จบเลยจบเลยจบเลยเฮียหนังสือแล้ว
เจ้า
จบเลยเฮียแล้ว
เอาเฮียหนังสือ
ผมว่าดังเบิ่งแม่มีโทรศัพท์สองเครื่องว่าไงน่ะ
ยังยังยัง ยังยังไม่ได้เรียน
มึงรวย
ยังไงเรียน
และเด็ดเดี๋ยว
ยัง
เด็ดเด็ดเด็ดน้องกูน้องกูอหย่างก็เปิด YouTube เบิ่งอันนั้นนะอหย่างก็ โอ้เฮีย อุตส่าห์มาตะเท่สัตว์
ไอ้น้องเมื่อวานนี้
มึงน้อง
เดือ
อุตส่าห์มาตะเท่เฮีย
เมื่อวานนี้กูได้เอา
น้อง
น้องเมื่อวานนี้กูได้เอามาฮิตสามเดือนน้อง
ไม่ได้เจ็ด
เออแม่
นาตาเลียไหมเนาะ
เออ
หน้า หน้าหีนี่
เอามาฮิตได้แรงอยู่เนาะกูเล่นเอารู้นะมาฮิตได้แรงไหมเล่นเอารู้นะมาฮิตได้แรงนะ
แม่งหนีโอ้โหหนีปันมาไอ้สัตว์ โอ้โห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 เฮีย บริเก่งแม่งไอ้สัตว์
กูได้เต็มเลย
เฮียมันนี่มันหนีเก่งชิบหายสัตว์ เอาเบาดิ โอเค เด็ดแป้วรอดจบเลยบ่ ได้เลย เอาจริงได้เลยแป้วรอดจบนะ โอ้
ไอ้เหี้ยคาลี มึงเกิดแล้วมึงเกิดแล้วคาลีมึงเกินไปแล้ว
เกินปุยมุ้ยและไอ้เหี้ยเกินปุยมุ้ยเลยสัตว์
บายมิเจอกันมิ
เกินปุยมูแล้วเกินปุยมูแล้ว
เจอกันไหม
มึงเกินปุยมูแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูเจอป่ะ
ไอ้เรื่องเลย
สวย
อ่ะ สวยอ่ะจริงอ่ะ อ่ะว้าอีกอ่ะว้าอีก
เรียกกู เว้ยเกิน
เก่งเกินนาตาเลียแม่ง ดักแต่กูนี่
ไอ้แค่กูขึ้นมาจะรอดแต่เป็นมีดินมาแต่
แล้วแม่งก็ก๊อปเครื่องคนอื่นอีกไอ้เหี้ยสันดานมึงเครื่องมันขึ้นไป
แล้วกูแล้วกูไปซับ
มึงเห็นใน YouTube ไอ้เหี้ยจริง
แล้วกูไปซับอันเออแล้วกูไปซับอีหลิงนั่นเดี๋ยวจอดได้ยังไงวะ
มึงเห็นใน YouTube น่ะ
มากกว่าว่าสามร้อยสิบหนึ่ง ซับอีหลิงแม่งสาม กูซับอีหลิงมาเดี๋ยวจอดแต่
เด็ดเด็ด
แต่จะมักนี่ว่า
เด็ดเด็ดแปะแปะรอดแล้วจบเลยเด็ดแปะรอดจบเลย เอาไหมเด็ดมึงต้องเพิ่มดาเมจเด็ด เด็ด
โอ้มึงย้านตีรอดบ่ได้หวะโอ้ย
โอ้ โหแม่นี่เหี้ย
อ่าตอนนาตาเลียละกัน คือไม่ต้องหนีนะเนี่ยมึงไม่ต้องหนีนะไอ้นาตาเลีย
หนีแน่นอนมานะ
ไม่ชอบมึงอย่างเงี้ย
สันดานล้วนๆเนี่ยเนี่ยหนีเนี่ยเนี่ยแล้วเกินมูมาเนี่ยเนี่ยมึงสันดานมันเนี่ยมึงมันมึงสันดานมัน
อืม ขนาดล้วนๆแบบเอิ้นไงมึงเอิ้นมึงไม่ตีแต่ กูขึ้นสวรรค์
โอ้ย
กูขึ้นสวรรค์ชั้นที่ห้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็น เออนั่นแหละ กูต้องเอาต่อไปก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
ที่จะขึ้นสวรรค์ชั้นห้า
เชี่ยรอดไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องระวังอินาตาเลียเนี่ยกูต้องระวังอินาตาเลียแหละ กูต้องอย่าอยู่คนเดียวกูต้องห้ามอยู่คนเดียวเลยเฮียกูต้องห้ามอยู่คนเดียวเลย สัตว์จบเลย
ไอ้น้องมึงลองเอาดูเลือดอันเดียวแล้วมึงก็
เออมึงเอาคนที่สองไปดู
เอาดูเลือดอันเดียวแล้วแทงไหม
โอ้ยสัตว์นาตาเลีย เฮียจบแม่งเลยแล้วกันจบเลยเฮียจบเลยจบเลยจบเลย
เอาดูเลือดกับดับเขียวมึงออกแค่ไงนะเห็นโคตรโหด
จบเลยสัตว์จบเลย
อ่ะจบเลยจบเลย
ว้าย
จบเลย
ไอ้ปากดีไปดิมึงอ่ะเอออะไรวะโอ้ไก่เกินโอ้แพ้ว่ะ